สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ในการใช้ ของกีตาร์ทรงสเตตนะครับ ที่ เวลาโยกแล้วไม่เพี้ยนนะครับ เราต้องใช้ วิธีการใดหรือว่า อุปกรณ์ที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเราจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นใส่เป็นของที่ว่า ดีสักนิดนึงก็ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผม แนะนำนะครับว่า ให้เปลี่ยน อะไรกันบ้างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนไม่เปลี่ยนก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่า set up ให้เข้าที่ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ของผมเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าราคากีตาร์ผมซื้อมาแค่2,500เองครับ 2,500นิดๆนะครับ เกือบ2,600เป็นยี่ห้ออันนี้นะครับ พาราเมา เราดูว่าผม เปลี่ยนอะไรกันบ้างจากกีตาร์จากคลิปแรกนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ เดี๋ยว ผมเล่นให้ดูเลยนะครับ ว่ามันไม่เพี้ยนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาต ไม่ต่อสายแจ็คนะครับ มาดูนะครับ อันแรกเลยนะครับที่สำคัญครับ ลูกบิดนะครับ เมื่อก่อนเป็น ลูกบิดธรรมดานะครับ มีรูน็อตเห็นไหมครับรูน็อต มีรูน็อตนะครับของเดิมเขานะครับรูน็อต แต่ว่าผมใส่ ลูกบิดล็อกสายนะครับ ไม่แพงครับไม่แพง ซื้อกันได้นะครับ ลูกบิดล็อกสายดียังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เพราะตัวนี้เราหมุนคลายออกได้นะครับก็จะเป็นก้านเหล็กนะครับ จะเป็นก้านเหล็ก แล้วก็ ส่วนนี้นะครับจะเป็นก้านเหล็ก เวลา เราร้อยสายกีตาร์นะครับ ไอ้ก้านเหล็กตรงนี้นะครับ จะไปดันสายกีตาร์ไม่เคลื่อนที่นะครับ ถ้าเปลี่ยนดีนะครับ เราไม่ต้อง set up อะไร มากมายนะครับ แล้วก็สายเราใส่แค่ครึ่งรอบนะ อันนี้ผมใส่แค่ครึ่งรอบเองนะครับ เพราะถ้าหลายรอบมัน จะเพี้ยนอีกนะครับ เพราะว่าเวลา เราโยก มันคืนตัวสายจะคืนตัวนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนนะครับ ไอ้ตัวนี้มันสามารถ กลิ้งได้นะครับ กลิ้งไปมาไปมาได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ผมเลือกที่จะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผมเซ็ตดูแล้วว่ามันฝืดตรงนี้นะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาถอดออกนะครับ ก็ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้ามันฝืดนะครับ สายมันจะไม่คืนตัวนะครับ เวลาเราโยกไปนะครับ สายมันไม่กลับนะครับ ก็เพี้ยนนะครับ ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าเรา คิดว่ามันเป็นวัสดุที่ดีแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตรงนี้ แต่ว่าถ้าเรา <coughs> อยากจะเปลี่ยนหรือว่าใส่ แบบกระดูกหรือว่าพลาสติกอย่างนี้ก็เปลี่ยนใช้ได้ก็ดีครับ แล้วก็ tremolo นะครับ หยองหลังนะครับ ผมซื้อของ Wilkinson มาใส่นะครับ แต่ว่า Wilkinson ที่ผมซื้อมาใส่ รูน็อตไม่ตรงกันนะครับ มันจะ เหลื่อมไปนิดนึงนะครับ เวลาโยกมันจะมีปัญหานะครับ มันจะไม่ balance นะครับ ผมก็เลย เอาของเดิมเนี่ยครับฐานของเดิม แต่ว่า ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้นะครับ เป็นของ Wilkinson นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Wilkinson อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าฐานของเดิมนะครับ เพราะรูน็อตมันตรงครับ มัน balance แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ของผม หย่องมันจะลอยนิดนึงนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเวลาเรา ดึง หลุด เวลาเรา โยกกลับหลังนะครับ เห็นไหมครับ จะนิ่มมากนะครับ นิ่มมาก นิ่มมือครับลิ้นมันนะครับ อันนี้ที่ผมเปลี่ยนด้วยนะครับ แค่นี้เองครับที่ผมเปลี่ยน แล้วก็ อันนี้ของ Wilkinson นะครับที่ผมซื้อมา และผมมาเปลี่ยนใส่ กับของเดิมนะครับ โดยเปลี่ยนอันนี้แล้วก็ถอดของเก่าออกครับใส่อันนี้ไปนี่ของ Wilkinson อันนี้ของเดิมเขานะครับ ของเดิม ของเดิม work กว่านะครับ ผมจะตั้งสปริงในแนวนี้นะครับ การตั้งสปริงเราตั้งแบบมั่วๆไม่ได้นะครับ อันนี้ผมขอบอกไว้เลยนะครับ ตั้งมั่วๆไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะขันอะไรก็ขันนะครับ เพราะมันส่งผลในการ โยกสายดันสายมันจะเพี้ยนนะครับ สายมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ จะเพี้ยนนะครับ อันนี้มันมีส่วนมากนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เท่ากัน ต้องจูนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนมองข้ามกันหมดนะครับ ตรงนี้น็อต ผมเคยซื้อ Music Man นะอ๋อ Sterling by Music Man นะครับโทษทีโทษที Sterling by Music Man นะผมซื้อมา ผมถือแล้วก็เล่นผมว่าทำไมบางทีมันตรงทำไมมันเพี้ยน วันนั้นผมไม่รู้ยกไงครับ มันดังเก๊กนะครับ คอมันดังเก๊ก พอผมนั่งดู เอ้ายก มันขยับได้นะครับ มันขยับได้ตรงนี้นะครับผมใช้น็อตนะครับ บางทีน็อตเรา หลวมหน่อยๆนะครับ หรือว่าส่วน ตรงนี้นะครับ มันไม่เป๊ะนะครับ บางทีนะครับ ผมก็เลยใส่กระดาษ ตัว Sterling by Music Man นะครับ ก็ดังเก๊ก บางทีมันก็ขึ้นนะครับ บางทีมันก็ลง ผมลองกระดาษนะครับ ให้มันล้าน แล้วก็ เอากาวหยดไปนิดเดียวนะครับนิดเดียวเองนิด เวลาเราแกะพอแกะง่ายนะครับหยดไปนิดเดียวเพื่ออะไรเพื่ออย่าให้มันขยับไม่ใช่เราหยดข้างนอกนะครับหยดข้างในต๊อบเดียวนะครับหยดเดียวแล้วก็ใส่นะครับกันก็แข็งเลยนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะผมไม่เคยคิดนะครับ ว่ามันจะเกิดปัญหาจากตรงนี้ด้วย ผมก็ไม่เคยคิด ก็ได้เจอเคสหนึ่งนะครับ ของผมเองกีตาร์นะครับ ผมขายไปได้แต่ว่า ผมเซ็ตแล้วผมขายไปนานแล้วหลายปีแล้ว ตรงนี้เราก็มองข้ามไม่ได้นะครับ นี่ก็เปลี่ยนนี้นะครับ ตอนนี้เองนะครับ ส่วนปิกอัพอะไรยังของเดิมนะครับปิกอัพที่วงจรอะไรของเดิมหมด ลืม fret นะครับ fret นะครับ ผมตอกใหม่เลยนะครับ เมื่อก่อน ที่มาจากโรงงานเล็กมากนะครับ fret เล็กมาก อันนี้ผมใส่อยู่ประมาณ จำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ อันนี้ไม่ใช่จัมโบ้นะครับ อันนี้ไม่ใช่จัมโบ้ แต่ว่า ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าขนาด เท่าไหร่แล้วไม่รู้ 2.7 มิลไหมหรือว่าอะไรจำไม่ได้แล้วเรียกไม่ถูกนะ <laughs> เนี่ยเปลี่ยน fret ใหม่ด้วยครับ ถ้าเรา ถูหน้าไม้นี่เรียบหมดนะครับ ถูให้ balance ตรงหมดเวลาเราตอก fret เนี่ยมันตอกง่ายนะครับ เราไม่ต้องไปฝนด้านบนนะครับ ตัวนี้นะผมไม่ฝนเลยนะครับเหล็กตรงนี้นะผมไม่ฝนแม้แต่อันเดียวเลยนะ ไม่ฝนเลยไม่ติด fret แม้แต่อันเดียวนะของผมนะครับ กีตาร์นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไร สาระดีๆเดี๋ยวผมก็ลงคลิปนะครับเรื่อยๆลองดูครับลองทำดูครับ เผื่อกีตาร์อะไรมันจะดีขึ้นนิดๆหน่อยๆก็ ลองดูครับเราจะได้เล่นแล้วมันมือสบายใจนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับผมดีครับ